สวัสดีครับ อยู่กับรักงานช่าง Channel นะครับ วันนี้นะครับอยู่ด้านตรงนี้กับผมนะครับ มีกระจกอยู่ด้านหลังนะครับ ผมต้องการจะใช้ นำกระจกตัวนี้นะครับ ไปวางบนโต๊ะทำงาน แต่ที่ปัญหาคือ กระจกที่ด้านหลังนี้นะครับ ยังมีขอบ ยังคมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รักงานช่าง Channel นะครับ มีวิธีการลบขอบคมกระจก ง่ายๆ สามารถทำเองได้นะครับ จะใช้อะไรหรือมีวิธีการเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกตัวนี้นะครับ ซึ่ง เราจะมาวาง บนโต๊ะนะครับ เอามาใช้งานใหม่นะครับ แต่ต้องมา ลบขอบ กระจกตัวนี้นะฮะ จับดูนะครับ จับดูมันยังคม นะยังคมอยู่ นะครับ ยังมีความคมอยู่ ผมก็จะใช้ หินลับนะครับ หินลับมีดที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ เอามาลับขอบกระจก นะครับ ซึ่ง หินลับเนี่ยมันจะมี 2ด้านนะครับ มีด้าน ละเอียดกับด้านหยาบ นะครับ เราจะใช้ ด้านหยาบนะครับในการขัด ขอบกระจกในครั้งนี้ บางคนอาจจะใช้กระดาษทรายก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จุ่มน้ำให้เปียกให้ทั่วเลยทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ด้านที่ เป็นหินหยาบนะครับ หินหยาบฝั่งนี้นะครับ ละเอียดในฝั่งนี้นะครับ เอาไปขัด เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการขัดเลยนะครับ ขัดทั้ง4ด้านเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ ผ้านะครับเช็ดทำความสะอาดต่อนะครับ เดี๋ยวจะลองมาดูนะครับว่า ขอบกระจกที่เราขัดแล้วนะครับ มันจะมีความคมอยู่ไหมนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ นี่แล้วนะครับ สามารถลูบได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ใครที่ต้องการที่จะลบขอบกระจกก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด ไลค์เป็นกำลังใจให้กับรักงานช่าง Channel กับครูร่วมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ